สวัสดีคุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เต็นท์ของทวีรัตน์ฟาร์มครับ
บอยสวัสดีครับ
ตัวนี้คือเจ้าบิ๊กบุรีรัมย์นะครับ
บิ๊กบุรีรัมย์ครับ
ปัจจุบันบิ๊กบุรีรัมย์อายุกี่ปีแล้วครับ
พฤศจิกาผ่านมานี่คือ5 ปีเต็ม
5 ปี
ครับ
สำหรับผลงานในสนามประกวดนี่มีรางวัลยังไงบ้างครับผม
บิ๊กนี่เขาได้9แกรนด์แชมป์แล้วก็ 7 ถ้วยพระราชทาน
9 แกรนด์แชมป์ โอ้โห
ครับ
9แกรนด์แชมป์แล้วก็แชมป์ย่อยๆนี่ยังไม่นับ
แชมป์ในรอบก็ น่าจะเป็นสนามหรือ2สนามอะแล้วเขาก็ได้แกนเลยเพราะว่าเขาได้แกนช่วงไอ
อ๋อ
จะเข้า1คู่แล้ว
ครับผม
ครับพอได้แชมป์เสร็จ ก็ขึ้นแกนเลยครับก็ยาวเลย
ครับ ครับผมณวันนี้นี่ถือว่าโอ้โห รูปร่างโครงสร้างนี่
ยังเหมือนเดิม
ยังเหมือนเดิมครับ
ครับ
ยังอวบอิ่มแล้วก็ตามอุดมทัศนีของควายไทยนะครับเห็นไหมครับ
ครับ ก็เอาง่ายๆยังเดินเข้าประกวดได้
ครับผม
ครับเราเลี้ยงเขาแบบธรรมชาตินะครับเลี้ยงให้เขากินเองให้เขาอ่านเองเพราะว่า
อ๋อ ครับผม
มันก็เลยไม่ย้วยไม่
ครับครับณวันนี้นี่มีน้ำเชื้อจำหน่ายแล้ว
ครับมีทั้งแบบรวมเพศและแบบแยกเพศ
ชุด อ๋อมีแยกเพศด้วย
มีแยกเพศด้วยครับ
ครับผม ถ้ารวมเพศนี่ชุดละเท่าไหร่นะครับ
รวมเพศ5,000 บาท15 หลอด
อ๋อ 5,000 บาท15 หลอดครับ
ใช่
แล้วถ้าเป็นแยกเพศล่ะครับ
แยกเพศนี่ก็จะ ปกติ 5,000 บาท
ครับผม
ก็ตอนนี้ก็ เป็นโปรโมชั่นนะฮะเหลือ 4,000 ก็ต่างประเทศ
อ๋อครับผมณปัจจุบันนี่มีผลงานของบิ๊กบุรีรัมย์ออกมาเยอะหรือยังครับ
บิ๊กนี่ลูกเขาได้แชมป์มาหลายสนามแล้วนะครับ
อ๋อ
ลูกเขามีออกมารุ่นแรกเลยออกรุ่นแรกก็เดินสนามก็แชมป์แล้ว
ครับผม ครับผม
ครับก็จะมีเจ้าซูเปอร์แมนเจ้ายักษ์
อืม
แล้วก็จะมีตามๆมาอีก
ครับผม
ปีหน้าคาดว่าจะเยอะ <laughs> เพราะว่า
อืม
ดูจากผลงานที่ออกมาแต่ละแม่นี่
ครับ
เหมือนกันทุกตัวเหมือนกันทุกตัว
ครับ แล้วด้วยตลาดน้ำเชื้อแบบว่าณตอนนี้คือกระจายไปทั่วทุกพื้นที่ทั่วประเทศไทยครับซึ่ง พันธุกรรมของเขาก็จะเกิดอยู่ทุกภาคครับณตอนนี้ครับผม
ครับก็ยังไงถ้า พี่น้องถ้าเลี้ยงเนาะแล้วยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะใส่พ่อไหนดีลองฝากลองพิจารณาบิ๊กดูก็คือง่ายๆคือว่าไม่ว่าแม่ควายคุณจะเป็นแบบไหนเนี่ย
ครับผม
มันออกมาสวยงามเลยอันนี้เท่าที่ตามดูเนาะ
ครับผม
ส่วนไหนส่วนเกินเขาก็จะตัดให้ ส่วนไหนที่มันขาดเขาก็จะเพิ่มให้
อืม
นี่แหละ
อ๋อ นี่คือจุดเด่นเลย
ลูกของบิ๊ก เด่น
ผม คือสมมุติแม่พันธุ์แบบว่า รีบ
ครับ
หางเล็กๆครับผม
กระดูกโผล่หรือว่าอะไรหน่อยอะไรเงี้ยหรือว่าตัวสั้นไม่ยาวอย่างเงี้ยบิ๊กเข้าไปเพิ่มให้
ครับ ครับผม อืม
ส่วนไอ้ตรงไหนที่มันเกินไปหลัง สูงอะไรพวกเนี้ยบิ๊กเข้าไปตัดให้หมดให้ออกมา
ครับ ครับผม
smooth เลย
ครับ
กล้าพูดได้ว่าเขาออกมาอย่างนี้
ครับผม
ส่งลูกดีครับ
ก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งพ่อพันธุ์หนึ่งตัวเลือกที่สามารถยกระดับแล้วก็ปรับโครงสร้างแม่พันธุ์ให้แบบว่าจากเนื้อธรรมดาก็อาจจะส่งไปสู่ควายงาม
ได้ ความสวยงามเลย
ครับผม
อันนี้กล้าพูดเพราะว่าเราก็ตามดูเนาะ ถ้าเรา
อ๋อ
ไม่ชัวร์เราก็ไม่กล้าพูด
ครับผม
ครับอันนี้พอมันหลังจากออกมาเสร็จแล้วผ่านเป็น10 20ตัว เรากล้าการันตีเพราะว่าคนที่ได้ลูกบิ๊กเขาก็จะส่งมาให้ดูเนาะตามเฟซตามอะไรเงี้ยส่งมาให้ดูเราดูแล้วแม่120แม่130ออกมาแบบ
ครับ อืม
โอ้โหได้อัตลักษณ์ได้ความสวยงามได้ยาว
ครับผม ครับ
โอ้ ส่งไปยังลูกอ่ะทุกตัวเลยแล้วก็ ภูมิใจในตัวเขาเหมือนกัน
ที่ถ่ายทอดผลงานไปยังชั้นลูกด้วยเนาะเนาะ
ครับ
คือไม่ได้มีดีแค่ตัวเขายังถ่ายทอดไปยังชั้นลูกอีก
นั่นแหละจุดประสงค์คนมีพ่อพันธุ์อ่ะอยากเห็นตรงนี้แหละ เขาถ่ายออกไปเนี่ยแล้วก็ โอ้โหเราถือว่า สมบูรณ์แบบ
ครับ
สมบูรณ์แบบก็ไม่ได้แพงนะก็ราคาเกษตรกรทั่วไป15 หลอด
ร่วมงานทุกท่านนะครับ วันนี้ผมได้นำสุดยอดพ่อพันธุ์ควายงาม2ตัวเข้ามาให้พี่น้องได้รับชมนะครับ สำหรับตัวแรกนะครับที่เดินนำหน้านะครับ ตัวนี้มีชื่อว่าเจ้าบิ๊กบุรีรัมย์นะครับ เป็นลูกของบิ๊กอุทัยและแม่หงหยกนะครับ สังกัดทวีรัตน์ฟาร์มควายงามเมืองนางรองนะครับ ควายตอนนี้นะครับได้รับรางวัลแชมป์และแกรนด์แชมป์มากมายนะครับ ได้รับรางวัลมากมาย นะครับ ก็จุดเด่นเขานะครับคือความงามนะครับ ตาแต้มแก้มจ้ำอัตลักษณ์ชัดเป็นหุ่นนะครับ ดู smooth สวยงามนะครับ แล้วก็ตัวเด็กที่เดินตามมานะครับ นั่นคือการถ่ายทอดพันธุกรรมของเจ้าบิ๊กบุรีรัมย์นะครับ นี่แหละฮะออกมาเหมือนพ่อเป๊ะเลยนะครับ ตาแต้มแก้มจ้ำหน้าตาหล่อลำตัวยาวกลม smooth นะครับบิ๊กบุรีรัมย์นะครับ
หลังคือตรงครับว่า
ตอนนี้มีน้ำเชื้อจัดจำหน่ายนะครับสำหรับงานนี้นะครับ 15 หลอด 5,000 บาทนะครับ หลอดละ 500 บาทนะครับ และมีน้ำเชื้อแยกเพศเพศเมีย 93% นะครับ โปรโมชั่นสำหรับงานนี้นะครับ เดิมจากราคา 5,000 บาทตอนนี้ ลดให้เป็น 4,000 บาทนะครับ หลอดละ 4,000 บาทนะครับ ใครที่สนใจผสมจริงนะครับบิ๊กบุรีรัมย์ผสมจริงนะครับ 10,000 บาทนะครับ รับประกันให้ 3 ครั้งนะครับสำหรับโครงการฝากผสมนะครับ บุรีรัมย์ บิ๊กบุรีรัมย์ฝากผสมเข้าโครงการนะครับ วันละ 200 บาทและ 350 บาท กรณีแม่พันธุ์มีลูกมานะครับ เกียรติประวัติสุดของบิ๊ก ครับ เกียรติประวัติสูงสุดของบิ๊กบุรีรัมย์นั่นคือ การได้เป็นหนึ่ง ในควายพ่อพันธุ์ต้นแบบ1 ใน 5 ตัวของประเทศไทยครับที่กรมปศุสัตว์รับรองนะครับ นี่นะครับบิ๊กบุรีรัมย์ครับสำหรับตัวต่อมานะครับ ควายงามตัวนี้มีชื่อว่าเจ้าพญานะครับ เจ้าพญาเป็นลูกของปู่เสานะครับ และแม่ทองใสนะครับ เจ้าพญาก็เป็นควายงามในสังกัดกาแฟชาวนานะครับ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เจ้าพญาจุดเด่นของเจ้าพญาคือ หน้าตาหล่อเหลาลำตัวนะครับ สวยงามดูกลมกลืน smooth นะครับตาแก้มแก้มจ้ำอัตลักษณ์ชัดเจนนะครับสำหรับผลงานของเจ้าพญาก็ การถ่ายทอดพันธุกรรมเขาเดี๋ยวอนาคตคงได้เอามาให้พี่น้องได้รับชมนะครับ ในส่วนของการเปิดผสมของเจ้าพญานะครับ โครงการฝากผสมนะครับ วันละ 250 บาทนะครับผสมจริงครั้งละ 5,000 บาท รับประกัน 2 ครั้งนะครับ และมีน้ำเชื้อจัดจำหน่ายนะครับสำหรับงานนี้เลยนะครับ